บัดนี้เป็นวันที่18มกราคม2568เป็นครั้งที่16ที่ข้าพเจ้านางสาวอาวิกาหมดช่างขอถวายเสียงสุดสาธยายพสูสรูพระปริตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยะบูชาแดครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเธอ<า>บทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจัก,กะวาเรีนสุอัตราคัจฉันตุเทวตาสัทธมังมุนิราชสสุนันโตสัคโมคขธรรมสักเเกามีจักรูเปคิริสิขรรตะเตจันตะลิเกวีมานทีเประเถจักขามีตารุวะนะคะหะเนเคหวะวัตถุมหิเคเตภุม,มาจยันตตเทวสาราะทะละวิสเม,มยักขะคันทัพระนาคา ติดทัตตาสันติเกยังมุนิวะระวะจนงสาทาวเมสุนันตุธรรมะสวนณกาโลอายมปทันตาธรรมะสวนณกาโลอายมปทันตาธรรมสวนณกาโลอายมปทันตาบทที่สองบทบูชาภะรตนาตรายอิมินาสกาเรณะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรณะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรณะสังฆังอภิปูชยามะ บทที่สามบทกาบพรัตนตาตายอารหังสัมมาสัมพุโทโธพระควาพุธทธังพระควันตังอภิวาเทมิสวาขาโตพระขวาตาธโมธานมังนามมะซาอิสุปฏิปันโนพระขวาโตสาวกสังโคสัง้ัง,างนมามมิ บทที่สี่บทสวดน,นมังการสิทธิคาถานะะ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 โโโมมมมตตตััััสสสสสสภควอรหาพุทธนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมต,สพพโต,โตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตรสรณะ ขมนะปาถะพุทธังสระนังขชามิธัมมังสรนังขชามิสังคังสรนังขชามิทุติยมปีพุทธังสรนังขชามิทุติยมปิธัมมังสรนังขชามิทุติยมปิสังคังสรนังขชามิตัิยมปีพุทธังสรนังขชามิตัิยมปิธัมมังสรนังขชามิตัิยมปิสังคังสรนังขชามิบทที่6บทสวดสัจจะิริยาคาทานะทิเมสรนังอัญญภพโทเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมหัวตุสัพทานะทิเมสรนังอัญงธรรมโมเมสรนังวรัง เอเตนะสัจรวัฒเชนะสสุธิเมนโหตุสัพพทานาัททิเมรสรณังอัญยังสังโคเมรสรณังวรงังเอเตนะสัจรวัฒเชนะสสุธิเมนโหตุสัพพทานา บทที่7พุทธานุสติอิติปิโสพระขวารหังสัมมาสมัมพุทโววิชาจารณางสัมปันโนสุกโตโลกวิทูอนุตโรโปุร,สริสัทธามาสารถิสัทธาเทวมนุษยานางพุโทโธพระควาติบทที่8ธรรมานุสติสวาขาโตพระวาัตาธโรรมสันติโกอาการิโกเอหิปสิโกโอปันายโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติบทที่9สังคานุสติสุปฏิปันโนพระขวะโตาสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนพระขวาาัโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนพะขวาาัโตสาวกสังโฆสามีจิป ปันโนภคัโตสาวกสังโฆยทิทังจาตาริปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสกุคลาเอสสะพระัมภโตสาวกสังโฆอหุเนโยปาหุเนโยักขิเนโยอัญชลีกรณิโยอนุตาราังปุญยะเขตตังโลกัสสาติบทที่สิบบทรัตนสูตรยานีทะพูตานิสสะมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตะลิเขตสัพเพวะภูตาสุมนาพระวันตุอโทโิ สักกัจะสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมีทะสเพเมตังกาโรทะมานุสิยาปชายะทิวาจะรตโตจะหะรันติเยภะลิงตัสมาหิเนรักขะถะอปปะมะตายังกิจจิวิตังอิทะวาหุรังวาสเคสุวายังรัตนางปณีตัง นะโนสัมางอัติปถาคาเตนะอิธรรมปิพุทธเถรัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหนตุขยังวิราคังอมตตังปณิตังยะทัชคาสักกายะมุนีสัมาหิโตนะเตนะธรรมเมนะสมาธิกิตจิอิธรรมปิธรรมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหนตุยามพุทธเศถโถปริวัตินะอีสุจิงสมาธิมา นันตะริกัญยะมาหุสมาธินาเตนสะ,สะสะโมนะวิชติอิธรรมปิธรรมเมตตนาปนิตังเอเตนะสะเจนสะสุวัทิโมนตุเยปุคลาอัฏฐสตังปะป,ะปะสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหติเตทะขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุ ทินานิมหาพลา,านิอิทามปิสังเกรตัตนัางปณีตังเอเตนะสัเจนะสวุวติโหตุเยสุป,ปะยุตามนัสสาทัดเหนะนิกามิโนโคตะมะสาสนามหิเตปติปตาอมตังวิชยหะปัทา มุธานิพุตติงพุชมานาอิธัมปีสังเครัตะนางปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวัติโหตุยะถีทัดขีโลปะทาวิงสิโตสิยาจตุงพิวาเตพิอสังปรกรรปิโยตถูปมังสป,ปุริสังวทามิโยอริยสัจจานิเอเวจักปัสสติอิธัมปิสังเครัตะนางปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวัติโหนตุ เยอริยะสัจจาเยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีระปัญเยนะสุเทศิตานิกิจจาปิเตหุนติผู้สัมปมัตตานะเตภวังอัฏมะมาทิยันติอิธรรมปิสังเครตนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิหุนตุสหาวัสสัทสนะสัมปทายะตยยสุธรรมมาชอยตาพระวันติสกายทิทิวิ วิจิกิจตตจัสีลภพตังวาปิยัตทัติกิจิจะตูหปาเยหิจะวิปปะมุตโตชะจาพิฐานานิอัพโภกาตุงอิธรรมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหนตุกิจจาปิโสกรมมังกะโรติปาปกังกาเยนะวาจายุทะเจตาสาวาอัถโพโตสตสัต ปฏิชททายะอะทัพพตาทิฏฐะปัฏสะวุตตาอิทัมปิสังเครตตะนางปณีตังเอเตนะสเจนะสุสุสวัติโหนตุวะนักปะคุกเพยถาพุสิตตะเคคิมหานะมาเสปะธรรมสะสมีคิมเหตตถูประมังธรรมะวรังอเทใินิพน,น,านาคะมิงปะ ระมังหิตายะอิธัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุวโรวรัญยุวรโทวะราหะโรอนุตตโรธรรมะวะรังอเทสัยอิธัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุขีนางปุรานังณวังน,งนัติสัม พระวังวิรัตตจิตตายติเกาวสมิงเตขีณพีชาอาวิรุณหิสันทานนิพันติทีรายถายมปะทีโปโอิธรรมปิสังเคระตะนางปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัติหนตุยานีทับปูตานิสมาขตานิภุมมานิวายานิวะอันตะลิเคตถาคตางังเทวะมนุษสปูชิตังพุทธังณมัสสามะสุวัติหนตุ ยานีทะพปูตานิสัมมาคตาณิภูมมานิวายานิวะอันตะลิเคตถาคตังเทวมนุสปูชิตังธรรมังนมมสสามะสุวัติโหนตุยานีทะปูตานิสัมมาคตาณิภูมมานิวายานิวะอันตะลิเกตถาคตังเทวมนุสปูชิตังสังฆังนมมสสามะสุวัติโหนตุบทที่11อาตานติยปริบบทย่อสัพพโรคะวินิมุตโตสัพพสัตตาปวิปวัต ชิโตสัพเพเวรมะติกันโตนิพุตโตะตุวังภวสพีติโยวิวัชันตุสัพโรโควินสัสตุมาเตพววันตะรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาธนสีลีสนิจจังมุธาปจายโนจตารโรธรรมาวัฒนติอายุวโนสุขังพัลังบทที่สิง อาทิตต์ปริยายสูตรเอวเมสุตังเอกลงสมยังพระควาขยาอย่างวิยารติขยาสีเสสัตทิงพิกุสหัสเสนะตันตารโคพระขวาภพิกุอมันเตศิสัพพางพิกขเวอาทิตตังกิจจัพพิกขเวสัพพางอาทิตตังจักขุงพิกขเวอาทิตตังโรบาอาทิตตาจักขูวิญญาณังอาทิตตังจักขุสัมัสโสอาทิตโตยัมปิทางจักขุสัมภสปัญจยาอุปัชติเวทายตังสุขังวะทุกังวาอทุกขรมสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิต 像。Um. ราคัคินาโทสักคินาโมหคินาอาทิตตังชาติยาชะรามะระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิทวมนสเสหิอุปายาเสหิอะอทิตตันติวัฒามิโสตังอธทิตตังสัทธาอาทิตตาโสตวิญญาณังอธทิตตังโสตสัมภโสอทิตโตยังปิทางโสตสัมภสัปันเจาอุปสติเวทิาิตตังสุขังวาทุขังวาอธทุกขมะสุขังวาตามปีอทิตตังเกนะอาทิตตังอทิตตังราคัดคินาโทสักคินาโมหคินาอทิตตังชาติยาชะรามะระเนนะโสเกหิปริ เทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวะทามิคานังอธิตังคันธาอธิตาคานวิญญาณังอธิตังคานสังพัสโสอธิตโตยามปิดทางคานสังพัสปัญญาอุปชติเวทายังสุขังวาทุขังวาอทุขมะสุขังวาตัมปีอธิตังเกณะตอธิตังอธิตังราคัตคินาโทสักคินาโทหักคินาอธิตังชาติยาชรามะระเนนะโสเกหิบริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวะทามิ ชิวหาอธิตตาระสาอธิตตาชิวหาวิญญาณังอธิตตังชิวหาสัมผัสุอธิตโตยัมปิดทางชิวหาสัมผัสปัญยาอุปชติเวทิตังสุขังวาทุขังวาอทุขมสุขังวาตัมปิอธิตังเกณะอธิตังอธิตังราคัตขินาโทสักคินาโมหคินาอธิตังชาติยาสะรามะระนีนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนะเสหิอุปายาเสหิอธิตังติวทฒมิกาโยอธิโต โถทัพาอธิตากายวิญญาณังอธิตังกายสัมผัสโสอธิโตยังปิฏฐังกายสัมผัสสปัญญยอุปัสติเวทายังสุขังวาทุกขังวาอธุขมสุขังวาตามปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคัตคินาโทสักคินาโมหคินาอธิตังชาติยาชรามะระเนนะโสเกหิตปริเทเวหิทุเขหิโทมนสเสหิอุปายาเสหิอธิตรร ension, ันติวะธามิม มโนอาิตโตธรรมมาอาิตตามโนวิญญาณังอาิตตังมโนสัมผัสโสอาิตโตยามปิทางมโนสัมผัสสปัญสยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุขมสุขังวาตัมปิอาิตตังเกนะอาิตตังอาิตตังราคะทินาโทสักคินาโมหะินาอาทิตตังชาติยาชะรามะระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนะเสหิอุปายาเสหิอธิตตันติวัทามิเอวังปสังธิขเวสุตตะวะอริยะสาวะโกจักขุสมิงปินิพินทติรูเปสุปินิพินทติจักขุวิญญาเนปิ นิพพินทติจักูสามภเสปินิพพินทติยังปีทางจักขูสัมภสปัญยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกังวาอทุขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติโสตัสมิงปินิพพินทติสเทสุปินิพพินทติโสตวิญญาณีปินิพพินทติโสตสัมภเสปินิพพินทติยังปีทางโสตสัมภสปัญยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกังวาอุขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติคานะ คานัสสัมมิงปินิพินทติคันเทสุปินิพินทติคานวิญญาณนปินิพินทติคานสัมภสเสปินิพินทติยามปิทางคานสัมภัสปัญเจีอุปัสติเวทยิตังสุขังวาทุกังวาอทุกขมะสุขังวาตัสสมีปินิพินทติชิวหายปินิพินทติรเสสุปินิพินทติชิวหาวิญญาณิปินิพินทติชิวหาสัมภะเสปินิพินทติยัมปิทางชิวหาสัมภัสสปัญจี อุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกังวาอทุกขมะสุขังวาตาสเมิงปินิพินทติกายะสมิงปินิพินทติโผทเพสุปินิพินทติกายะวิญญาณีปินิพินทติกายะสัมภาเสปินิพินทติยังปิทางกายะสัมภาสปัญญาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกังวาอทุกขมะสุขังวาตาสเมิงปินิพินทติมะนาสเมิงปินิพินทติธรรมเมสุปินิพินทติมโนวิญญาณีปินิพินทติมโนสัมภาเสปินิพินทติยังปิทางมโนสัมภาสปั จยายอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุระมะสุขังวาตัสมิงปิณิพินทตินิพินทางวิราชาติวิราคาวิมุตติวิมุตตัสมิงวิมุตตมีติยานางังโหติขีนาชาติวุสิตงังพรหมมจรรยังกตังกรณียัง,างาน,งนาปะรงังอิ ถตาญาติปชานาติติอิภะมะโอจะัปภขวาอันตะมะนาเตภิขุภขวะโตภาสิตังอภิน,นทุงอิมัสมีนจัปปะนะเวยาการะยะสมิงพิญยามาเนตัสสะภิขุสะหันสะอนุปาทายะาสะเวหิจิตานิวิมุตจิงสุติบทที่13อันันตลักษณะสุตังเอวามีสุตังเอกังสมัยยังภขวะภารานาสิยังวิหารติอิสิปตะ เนมิคธาเยตันตะรโาโผปะควะปันจวัวคิเยพิขูอัมมันมาเตสิรูปังพิกะเวอนัตตารูปังจจหิทางพิกะเวอัตตาอภ,าภาวิสะในทังรูปังอภารายะสังวัตเตยะละเพธะจะรูเปเอวังเมรูปังหูตูเอวังเมร,รูปังมาอโหสิติยะสมาจะโขพิกะเวรูปังอนัตตาตัาสมารูปังอภารายะสังวัตตินะจะลพติรูเปเอวังเมรูปังหูตูเอวังเมรูปังมาอโหสิติ เวทนาอนัตตาเวทนานะเวทนาจะหิทางพิกเวอัตาอภวิสสะในทางเวทนาอภทายะสังวัตเตยะรับเพธะจะเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอาโหสิติยัสมาจะโขพิกะเวเวทนาอนัตตาตาสมาเวทนาอภทายะสังวัตตินจะรับปติเวทนายะเอวังเมเวทนา โหตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติสัญญาอนัตตาสัญญาใจหีทางพิกเวอัตาอภวิสนาอีทางสัญญาอาาธายะสังวตเตยยะรับเพถะจะสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตูเอวังเมสัญญามาอโหสีติยัสมาจะโขพิกเวสัญญาอนัตตาตัสมาสัญญาอภาทายะสังวตติณจะรับพติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตูเอวังเมสัญญามาอโหสีติสังขาราอนัตตาสังขารา สหิทางพิกเวอัตตาอภวิสังสุในยิทังสังขาราอภทายะสังวรเตยุงลพเทธาจะสังขารสุเอวังเมสังขาราหุนตุเอวังเมสังขารามาอเหสุนติยสมาจะโขพิกเวสังขาราอนัตตาตสมาสังขาราอภทายะสังวัตตันตินะจะลพติสังขารสุเอวังเมสังขาราหนตุเอวังเมสังขารามาอหสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณังจะหิทางพิกเวอัตาอภเวสะใน,นย,ยิทางวิญญาณังอภาทายาสัมวัตเตยะาลพเทธาจะวิญญาณในเอวังเมวิญญาณังหตุเอวังเมวิญญาณังมา,มาอาหูสีติยสมาจะโภพิกเววิญญาณังอนัตตาแตสมาวิญญาณังอภาทายสัมวัตตินะจลพติว,วิญญาณในเอวังเมวิญญาณังหตุเอวังเมวิญญาณังมาเอาหู สีติตังกิงมัญยะถภพิกเวรูปางเนจังวาอนนจังวาติอนิจังพันเตยมปนานนจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยมปนาเนจังทุกขังวิปะรินามะธรรมังกัลลังนุตังสัมมะนุปัสิตรงเอตังมะมะเอโสหะมัสมีเอโสเมอตติโนเหตังพันเตตังกิงมัญยะถภพิกเวเวทนานิจาวาอนิจาวาติอนิจาพันเตยมปนานนจังทุกขังวาตังสุขังวา ทุกขังพันเตยางปนานิจังทุกขังวิปปะรินามะธรรมังกัลลังโนตัง สัมมนุปัสสีตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมันยะถะภิกขเวสัญญานิจาวาอนิจาวาติอนิจาะพันเตยัมปนานนจังทุขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานนจังทุขังวิปารินามะทำมังกลังนุตังสัมมนุปัสสีตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอตตาติโนเหตังพันเต ตังกิงมันยัถหพิกเวสังคารานิจาวาอเิจาวาติอนิจาพันเตยังปนานิจังทุกขังวาตังสุข,ขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปร,รินามะธรรมังกลังรถตังสัมณุป,ปส,สิตุงเอตังมะมะเอโสหะมะสมิเอโสเมอตตาติโนเหตตังพันเต ตังกิงมันยะถาภิกขเววิญญาณังนิจังวาอนิจังวาติอนนจังพันเตยัมปนาณิจังทุกขังวาตังวาติทุกขังพันเตยังปนานิจังทุกขังวิปาริณามัธมังกาลังนุตังสัมมนุปสสิตรงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสมีอตาติโนเฮตังพันเตตัสตัสสมาหิตัสสมาติหะภิกขเว ยังกิติรูปังอตีตานาคตปัจจุปันนาอัชตะวะพหิทธพาวโอราริกังวาสุขุมังวาหินังวาปณีตังวายันทูเรสันติเกวะสัพพังรูปังเมตังมะมะเนสโะมัสมีนะเมโสอัตติเอวะเมตังยัถาภูตังสัมมัตปัญญายะทัทธพังยากาจิเวทนาอัตีตานาคตปัจจุปันนาอัชตะอัชตวาพหิทธพาวโอราริกาวาสุขุมาวา หินาวาปนีตาวายาทูเรสันติเกวาสภาเวทนาเนตังมะมะเนโส,สนนนโฮะมัสมิณะเนสโอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมัตปัญญายะทัทพังยากาจิสัญญาอติตาณาคตปัจจุปนาอชตาวาพระิทาวาโอราลิกาสุคุงาวาหินาวาปนีตาวายาทูเรสันติเกวาสภา สัญญาเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเนโสอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสมมัติปัญญายถาทัพพังเยเกจิสังขาราอติตานาคตปัจจุบันาอัจฉติวาภะวิทธวโอราริกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวายาทูเรสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเนโสอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสมมัติปัญญายถาทัพพัง ยังกิตจิวิญญาณังอติตานาคตาปัจจุบันนางอัชตังวาภัยหิตธาวาโอราริกังวาสุขุมังวาหินังวาปณิตังวายันยันทูเรสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหะมะสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมัตปัญญายะทัทธทพัง เอวังปัสสังพิกเวสุตวะอริยะสาวะโกรุปสัมิงปินิพินทติเวทนายปินิพินทติสัญญายปินิพินทติสังคาริสุปินิพินทติวิญญาสมิงปินิพินทตินิพินทางวิราชติวิราคาวิมุตติวิมุตตะสัมิงวิมุตตะมีติยานงัวติขีนาชาติวุสิตังพระมัจหริยังกตังกัรนียังนาปะรัง อิทาตาญาติปชานาตีติอิทามะาโวจักพะควาอันตมะนาปัญจวัคียาพิขุพะควะโตพาสิตังอภินันทุงอิวัสมินจกปะนะเวยากระรยัสมิงพันยะมาเนปัญจวัคียานาังพิขุนางอนุปาทายะอสะเวหิจิตตานิวิมุตจริงสูติ